นี่กำลังกำลังอัดไอ้
สิบให้มันเนาะ
กำลังอัด อัดคลิปไปนำ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอะอันนี้ได้ยินเสียงไมค์ผมอยู่บ่
ยินอยู่
อ๋อ
ตัวอัดคลิปบ่
แม่นแม่นมัน ไอ้พอเวลาอัดน่ะมันมันสิได้ยินแต่เสียงหมู่แหมอ๋อผมผมต้องเปิดไอ้ไมค์
นี่แต่กรอบตัวนี้แหละกรอบนี่มันปรับขึ้นนี่
แม่นในจัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เนี่ยเห็นบ่มันปรับขึ้นนะแล้วมันสิแห้งว่ะ
เออเอาอันนั้นไปสู่
เขี้ยวกอดก็ปรับขึ้นเด้แต่ว่าต้องเลทเกม
อาๆ
สจวตน่าจะดีป่ะสจวตน่าจะดีป่ะผมว่า อาจจะเตะเอาได้ตัวสจวตก็กิกซี่หายเดียวเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สจวต
อยากลองเล่นกาลี่นะเห็นมันปรับมาใหม่
ของเขา
เกมแรกเลยเด้นี่
ค่าขีดก็แพงอยู่
พาเชีย
แต่ก็สิเอาสีส้นได้
จวด สจวดมาแท้กูว่าแล้ว
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ปลาไหลเขาบ่ถึงแล้ว
I am Chi.
ถ้าเจอสจวด ถ้าเลทเกมเนี่ยมันแห้งอยู่แต่ปลาไหลสองสามเทื่อ ปรับมาใหม่แห้งเห็นเห็นเขา
เหลืออีกสิบวินาที
สตรีมเมอร์เอามาเล่นกันไหมยัง แอดวี
อ๋อแอดวี่เหรอ <chuckles>
เออแอดวีเห็นแอดวีเล่นนี่ต้องหัวแบบนี้ ปลาไหล ปลาไหลปรับไหม แต่ปาล์มพี่เล่นก่อนนะ ดูก่อน
ปาล์มพี่ขอ พี่ขอสองสามดาวก่อนนะว่าซั่น
ปาล์มพี่ขอสองสามดาวก่อนนะ คิดถือมันสิล่วงเข้าอะไรมาแต่กูถือแท้ละตานี่ออกแข็งอย่างเดียวละมั้ง มาหาเฮาแท้ละไอ้ขี้มานี่
อืม
เจอกันขนาดนี้บ่รอดวะ แห้งแม่แมงนี่ปกติก็แห้งปรับขึ้นมาอีก เดี๋ยวเจอกาลี่กูยัดหนามันเดี๋ยว
You are on the red team.
กาลี่แท้ ดีแกนคือคือมันปรับแรงขึ้นเหรอ ดีแกนดีแกน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
น่าจะแม่นครับเห็นแล้วมันบัฟขึ้นนะ
จะตีแรงขึ้น
กาลี่กับเทศสถา
มามาเดี๋ยวตีช่วย
Sometimes life is difficult.
ดาเมจ
คิวกัดส สกินคืองามแต่ว่า
Sometimes a fight beats an argument.
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ กิกสี่แม่งเล่นรู้สึกว่า
Can you handle this?
มันคือกล้าเล่นผู้เดียวเบิ่ง เฮ็ดนี่
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
Smooth movement is key.
เกือบได้ ไปวันนี้สิบ สี่วันเฮา
You can try harder.
กล้าเล่นสงสัย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บ่ได้สามว่ะบ่ได้สี่ว่ะ
The outcome was decided before the fight even started.
แม่งเจอสี แบกว่ะ ทำคลิปทำคลิปเล่นดีๆเด้อเฮ็ดคลิปอ่ะ อ๋อ โอ้บ่ถือฟิกเกอร์อิหยังวะ
เงี้ยวเงี้ยว
เฮ้ยจะจะเบียดกลางเราได้ไหมเดี๋ยวกูเดี๋ยวไม่ได้สี่ว่ะ ขอกลางหน่อยดิสักตัวหนึ่งอ่ะ
I'm going to attack if you don't give it your all.
เออ ไอ้เหี้ย
You have defeated an enemy.
สี่เล่นยากว่ะ ไปไป อีกนิดนึง เล่นได้นะครับเล่นได้นะข้างล่าง
Can you handle this?
ต้องถอยก่อนแล้วล่ะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ตัวเฮ็ดผิดแล้ว
Try harder.
ชี้กดไปสองตัวแล้วตอน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาแจ้นขึ้นมาเด้อครับ แล้วก็ไปโซนให้มันก่อนไป
Deep breath.
ต้องการกำลังเสริม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าเอ้ยยกโอ้ ยกแม่นวะ
Sometimes life is difficult.
อาจจะไปหาดอก ไปหาแล้วไปหาแล้ว
หาให้ยาเตะด้วยนะ สอดมันไปสอดมัน
An ally has been defeated.
โอ้ โหเหี้ยยิ่งแห้วเลย
เดี๋ยวผมเอาความมันเอง
Family first.
ยังมีเลือดขาวอยู่
An enemy has been defeated. Double kill.
อู้เสียดายตีกูอะ เอ้ยพลาดสีแบกเด้อสีเตรียมนี่ สีจริงจังเด้อสี
ดักฐาน
เอาคลิปเด้อ
ดักฐานก่อน มันเป็นหยัง
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เคลียร์ล่างมัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดักกูเด้อนี่ เลดเกมน่าสิกันบ้านได้อยู่ดอก
I must carry on my ancestors' legacy.
ใจเย็นเด้อครับ
I
Ultimate.
โอ้
still have much.
ให้ยกว่ะ
You have been defeated.
โจมตี
คิวก๊อต
ถอย
บ่ทันได้ไอ้
Enemy double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาพอไงก่อน สตันโดนแฮง
ต้องให้สิบห้านาทีก่อนในคิวก่อน
แม่นแม่นมันนี่บ่ทันถึง damage บ่ถึง
แห้งเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวสิออกป้อมมันให้ได้อยู่ โซโล่มันลงมา
Can you handle this? Get away from me!
เออกดเล่นกู
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แตกซะ
โจมตี
Sometimes a fight beats an argument.
เนาะ บ่ไหวปะ
ถอย
โอ้ยเหี้ย
You have defeated an enemy.
โอ้ยเหี้ยกิ๊กซี่เขาสุด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายเลยกู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบน
สามตัวสี่ตัวแต่ ว่าได้ป้อมอยู่ดอก
Your team has destroyed a tower.
บ่เป็นหยังบ่ เป็นหยังให้มันดึงเขาเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ตั้งแต่มันก็ มันก็เสียป้อมไงมันเอาเฮาไงมันมาสามตัวได้เหมือนกัน
Your team has destroyed a tower.
เอากูจนได้ มันสิเอามันเอาเฮาจน
I don't care for fame, but
ได้ มันใส่ กูวะ
กลางกลาง
right now I need it to feed my
เคลียร์กลาง
ได้สองป้อมคุมตัว
family.
ถอยเด้อสิบสิบหน้าสิออกได้อยู่ดอกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไปโซนให้มันก่อน
Slayer has been defeated.
Deep breath.
Your team has destroyed a tower.
ก๊อปถอยเด้อก๊อป ลายสองตัวเดี๋ยวมันเคลียร์เป็นไง
I'm going to attack if you don't give it your all.
Charge! โจมตี
You have defeated an enemy.
ฮาจิ
An enemy has been defeated.
เอาคือมาแนวนั้นล่ะท่าจี ว่ามา
I must carry on my ancestors' legacy.
ตายเด้อ
Dragon has been defeated.
Deep breath.
มาแล้วมาแล้วขี่รถมาแล้ว
ไปเลยสิ
ขี่รถมา ขี่รถมาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
Sometimes a fight beats an argument.
Your team has destroyed a tower.
แห้งบ่กาลี่รู้สึกว่ามันแห้งขึ้นบ่
Can you handle this?
เออปรับให้แห้งขึ้นบ่
เพราะมันคล้ายๆว่ามันเจอกติแล้วมันพวกพวกกายภาพสิเฮ็ดหยังมันบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะมันสิเฮ็ดให้ให้ให้ ลดลง
I must carry on my
พุ่ม ไม้ด้วย
ที่เราเบิ่งในในนั้นมันอีกสิบว่าอันตีบ่มีแต่ว่ามันมาหน้าคือเปลืองครับวะพอเสียขึ้นมาหน้าเนี่ยเหี้ยเอ้ยไปเลยครับ
ancestors' legacy.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
ตายกูบ่มึง เห็นหน้าบ่มึงยัดใส่หน้า
อีกสี่สิตายแล้วอืม
Your team has destroyed a tower.
สิบได้
An enemy has been defeated.
สิบได้เสย
An enemy.
เอา
แต่คลิปตัวก็
เอาก็จบแล้วบ่
คลิปง่ายเด้อเดี๋ยวสาลี่อัดหน้าเข้าไปสามตัวล่วงเลยอัดสิ้นเดียวเด้อเป็นงานยศต่างคนต่างเป็นงานกันมันดึงเข้าสามตัว
จบเสย อ้อคือได้
สิบอมบอกพอดีอมบอกเลยกิ้วยัดหน้าเลย
Self-enlightenment?
อ้อคือได้ดิคือได้ดิ
อ่าสีแบบ